ครับ สวัสดีครับนักศึกษาทุก คนทุกท่านนะครับ ในวิชานี้นะครับเราจะได้เรียนรู้ของการเขียนโปรแกรมนะครับการเขียนโค้ดนะครับเพื่อการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์นะครับ คราวนี้ตัวโค้ดเนี่ยมันสามารถสร้างออกมาเป็นระบบอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพระอาจารย์พาไปดู พาไปลองทำนะครับ พื้นฐานการเขียนโค้ด <coughs> นะครับง่ายๆดูก่อนนะฮะ โอเคนะครับ ให้นะฮะ เราไปโหลดโปรแกรมกันก่อนนะฮะ โปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโค้ดเนี่ยจริงๆมันมีหลายตัวนะฮะอยากจะให้ตัวที่จะให้ลองวันนี้นะครับมันชื่อว่า Sublime นะฮะ Sublime Text โอเคเราพิมพ์เข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กด ลิงก์แรกเลยนะครับ ดาวน์โหลดออกมาก่อนนะฮะ โหลดลงมาเลยนะครับ โหลดลงมาเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการติดตั้งนะครับก็คลิกขึ้นมานะครับกด run นะครับ กด run จากนั้นก็ next ไปครับ next ไป install นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ตัว Sublime Text ได้ถูกติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับนี่อ่ะเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ โอเคเราจะได้หน้าตาโปรแกรมลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกำหนดที่อยู่ ของไฟล์ที่เราทำเสร็จแล้วนะฮะสักนิดหนึ่งนะครับ เราไปทำที่เก็บกันก่อนนะครับเพราะว่าไฟล์มันจะได้ถูกเซฟลงมาได้อย่างถูกที่นะครับอาจารย์เอาไว้ที่ไดรฟ์ C ก่อนนะฮะ อาจารย์เอาไว้ที่ไดรฟ์ C นะครับแล้วเดี๋ยวจะสร้างโฟลเดอร์ไว้ในนี้นะครับ ของหนูจะไว้ที่ไหนก็ได้นะ ก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะฮะ อาจารย์ตั้งชื่อว่า บี ยู ห้าศูนย์หนึ่งสาม นะ โอเคเดี๋ยวอาจารย์จะเก็บงานไว้ในนี้นะครับ โอเคนะครับอ่า เซฟไฟล์นะครับไฟล์ save as เซฟไฟล์เปล่าเลยนะครับ save as นะฮะแล้วก็ไปเลือกที่เก็บของเรานะ อีกช่องนะฮะ B U B ขึ้นต้นด้วยตัว B นะฮะ B อ๋อมันบังนะฮะ โอเค ให้เราตั้งชื่อไฟล์ว่า index นะ index dot html แบบนี้นะฮะ index dot html นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เซฟลงไปก่อน ไฟล์ชื่อนี้นะฮะ อ่าแล้วมีจุดแบบนี้ด้วยนะครับ อ่ะเรามาลองดูกันก่อนนะฮะ การ coding หน้าเว็บเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ มันคือภาษาที่อยู่ในหน้าเว็บพวกนี้นะฮะ เห็นไหม พวกนี้นะครับ ทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไปว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราทำการเปิดแท็กขึ้นมาก่อนนะฮะชื่อว่าแท็ก html นะฮะ อ่า html จะมีแท็กเปิดกับแท็กปิดนะครับ ให้หนูดูอย่างนี้นะ อ่า แบบนี้เรียกว่าแท็กเปิด ตัวนี้เรียกว่าแท็กปิด นะครับ แท็กปิดก็จะมีเครื่องหมาย slash อยู่ข้างหน้า ใน html จะมี body นะครับ มี body เปิดแล้วก็มี body ปิด ส่วนของ body เนี่ย เอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้ใส่ข้อมูล เอาไว้ใส่ข้อมูลนะครับ เช่น ตัวอักษร รูป วิดีโอ เพลงนะฮะ ทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองใส่เป็นเทคดูก่อน เป็น เป็นตัวอักษรนะครับ อาจารย์ใส่คำว่า Monday โอเคนะครับ save save นะครับ จากนั้นลองไปเปิดไฟล์ ที่เราทำการเซฟไว้ใน C นะครับ บี ยู ห้าศูนย์หนึ่งสาม อ่าจะต้องมีไฟล์หนึ่งตัว เกิดขึ้นมาคือไฟล์ index ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ Open with กับ Google Chrome ดูก็ได้นะครับ อ่า ถ้าถูกต้องเนี่ยมันจะต้องมีคำว่า Monday เกิดขึ้นมา เห็นไหมฮะ อ่า มีคำว่า Monday เกิดขึ้นมาแล้ว เห็นไหม โอเค นะฮะอ่า Monday มาแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการใส่อีกคำหนึ่งอาจารย์ใส่คำว่า Tuesday เหมือนเดิมครับ save refresh อ่า Tuesday ก็ต้องขึ้นมานะฮะ อ่า โอเคนะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการทำให้ เป็นตัวหนานะฮะ เป็นตัวหนา ถ้าใน Microsoft Word เนี่ยเราจะกดปุ่ม B ถูกต้องไหมฮะแต่ในการเขียนโปรแกรมนะฮะ ตรงนี้ จะต้องใส่ แบบนี้ฮะ B เปิด แล้วก็ B ปิดคว่ำไว้ เช่น ต้องการให้ Monday เป็นตัวหนา เราก็จะเอา B เปิดกับ B ปิดเนี่ยทำการคว่ำไว้นะครับ Save Refresh เห็นไหมฮะ Monday หนาแล้ว โอเคนะฮะ Monday หนาแล้ว ถ้าอยากได้เป็นตัวเอียงทำยังไงครับ ตัวเอียง อ่า เราจะใช้แท็ก i ครับ แท็ก i นะฮะ ก็จะมี i เปิดนะฮะ i เปิด การครับ i เปิดกับ i ปิด นะฮะ i เปิด i ปิดทำหน้าที่กำหนดตัวอักษรเป็นตัวเอียงนะครับ อาจารย์ save แล้วก็ refresh ไหม เอียงแล้วนะครับ ขีดเส้นใต้ทำยังไงครับ อาจารย์เอาไปนู่นเลยนะ Friday อ่าขีดเส้นใต้คือตัว U นะฮะ มี U เปิดก็จะมี U ปิดนะฮะ U ปิด โอเคทำการเซฟครับ แล้วก็ refresh เห็นไหม Friday มาแล้ว เห็นไหมฮะ ขีดเส้นใต้ คราวนี้ในสามแท็กเนี่ยมันสามารถเอาผสมกันได้ด้วยนะฮะ ผสมกัน หมดเลยก็ได้ เช่น อาจารย์ตั้งว่า Thailand นะฮะ Thailand ให้มันหนาด้วยเอียงด้วยขีดเส้นใต้ด้วยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะฮะก็คอมแท็กเข้าไปนะฮะ B ซ้อนกันครับ I ซ้อนไป I คือเอียงนะ I แล้วก็ U ซ้อนไปสามแท็กแบบนี้นะฮะ อ่ะโอเคสามแท็กแล้วเป็นไงครับ save refresh ครับ อ่ะมันก็จะได้หนาด้วยเอียงด้วย แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วย โอเคนะครับ ได้แล้ว คราวนี้ถ้าเกิดเราดูเต็มๆเนี่ยเห็นไหมในนี้มันคือบรรทัดบรรทัดเดียวกันหมดเลยนะฮะ ส่วนในนี้มันคือคนละบรรทัดนะฮะถ้ามันเราอยากให้ตรงนี้มันทำการเว้นบรรทัดด้วย ให้เราใช้แท็กชื่อว่า บี อาร์ นะครับ บี อาร์ แบบนี้นะฮะเมื่อเราใส่แท็กเข้าไปแล้ว บี อาร์ บี อาร์ มีค่าเท่ากับ enter นะครับ ลอง refresh ดูนะ save แล้วก็ refresh ดูเห็นไหมฮะ ตกลงมาแล้ว มันมีการ enter ฉะนั้นถ้าเกิดเราเอา บี อาร์ เนี่ยแทรกไว้ทุกแท็กครับ ผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไง มันก็จะ enter ลงมาทุกอันเลยนะฮะหนึ่งบรรทัดแล้วก็ enter หนึ่งบรรทัดแล้วก็ enter อ่ะเห็นไหม มาแล้ว โอเคเห็นไหมฮะ enter หมดแล้วอ่ะคราวนี้ถ้า สังเกตว่าอะไรครับ ตัวอักษรอยู่ซ้ายหมดเลย เราสามารถใช้คำสั่งในการจัดกลางได้นะฮะคำสั่งจัดกลางเนี่ยเราจะต้องใช้คู่กันกับแท็กที่ว่าแท็ก P นะครับแท็ก P เรามาดูกันนะฮะ P เปิด P ปิดเห็นไหมฮะอะไร P paragraph เนี่ยนะฮะ P เปิด P ปิด P ใส่เพิ่มครับ align เท่ากับ center โอเคนะฮะ ให้ดูเฉพาะตรงนี้นะ P เปิดอยู่นี่ P ปิดอยู่นี่คอมคำว่าอะไรครับ Monday เอาไว้นะครับ refresh ครับ เห็นไหม Monday มาอยู่ตรงกลางนะ เหมือนกันถ้าอยากให้ชิดขวาทำยังไงครับ ชิดขวาก็ให้ Tuesday นะ เอา Tuesday ไปชิดขวานะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ เอาแท็ก P คอมมาก่อน P เปิดนะฮะ แล้วก็ P ปิด อ่ะคอมไว้เสร็จทำยังไงต่อครับ อ่ะให้ เหมือนเดิมครับ p align เท่ากับขวาก็คือ right right นะฮะ save ครับ refresh ครับอ่ะมาดูซิไปอยู่ขวายังคูณไปอยู่ขวาแล้วเห็นไหมฮะ ในกรณีที่เราใช้แท็ก p คร่อมมาแล้วเนี่ย มันจะแถม enter มาอัตโนมัติเรา enter ออกไม่ได้นะครับ ในส่วนของ p นะโอเคเห็นไหมมาแล้วตัว p align เท่ากับ left ยังไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่ามันชิดซ้ายอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองมาใส่สีตัวหนังสือกันดูนะครับ สีนะ สีตัวหนังสืออ่ะ Thailand อ่ะดูดู Monday ก็ได้ครับใกล้ๆ Monday ถ้าเราอยากให้มันมีสีนะครับเดี๋ยวมันอ่ะเราจะใช้แท็กชื่อว่าฟอนต์นะฮะฟอนต์คอมไปฟอนต์เปิดแล้วก็ฟอนต์ปิดเห็นไหมฮะคอมคำว่า Monday ไปคราวนี้เราอยากได้สีอะไรก็ font color เช่นถ้าอยากให้เป็นสีแดงก็ font color เท่ากับ red นะครับ ลอง refresh ดูว่ามันแดงจริงไหมเห็นไหมแดงแล้วนะฮะแดงแล้วเห็นไหมถ้าเราอยากได้สีน้ำเงินทำยังไงครับอ่ะลอง Tuesday เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็เหมือนเดิมครับแท็กชื่อว่าอะไรนะฟอนต์ใช่ไหมฟอนต์ฟอนต์เปิดครับฟอนต์ปิดใช่ไหมฟอนต์ปิดขึ้นมาใส่อ่ะฟอนต์ปิด จากนั้นทำไงต่อครับใส่คำว่า color ลงไป สีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็ blue นะครับ ใส่คำว่า blue ลอง refresh ดู blue ไหมโอเคนะครับ ถ้าเราอยากใส่แค่ตัวอักษรเดียวทำได้ไหมก็ได้ครับ อย่างเช่นอยากให้ F เนี่ยเป็นสีส้มนะฮะก็คุมเฉพาะ F ครับ ก็ฟอนต์ครับผ่ากลางเข้าไปเลยครับ ฟอนต์อะไรครับฟอนต์เปิดกับฟอนต์ปิดเห็นไหมฮะฟอนต์เปิดกับฟอนต์ปิดเอาเฉพาะ F ครับ จากนั้นใส่ color ลงไปครับ color อยากได้สีส้ม orange อ่ะเรียบร้อยครับ save ครับ refresh ครับอ่ะเห็นไหมเรียบร้อยแล้วฮะเท่านี้เองนะครับอ่ะวันนี้เป็น basic พื้นฐานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีชิ้นงานอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ที่อาจารย์จะวางไว้ให้นะครับน่าจะเป็นพื้นฐานได้ระดับหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะก้าวสู่ advance ไปกว่านี้นะครับ สวัสดีครับ